คนเอ้ย หยุมเอาจ้า พุ้นน่ะ แต่งามๆ หยุมไปตัดอยู่บ้านเฮา คือฝนสิมาแล้ว หนาวก็หนาว ลูกกะถ่า ไป หยุมเอาแบบจริงๆ จังๆ โลด สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC ทั่วโลกจ้า ตอนนี้แป้งมาเก็บเห็ดดำนะคะ เห็ดเยอะมากๆ ค่ะ ไป มาซอยแม่แป้งเก็บเลยจ้า ตามมา ป่าก็ฮก อันตรงนี้ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่แป้งจะเดินลงไปตรงรกๆ ตรงนั้นนะ มันจะเยอะมากเลยค่ะ ไป ตามมา อ๋อ อีพ่ออีแม่เอ้ย มึงดู เดี๋ยว มุดเอาก่อน อยู่ใต้ต้นไม้นะ Some babies igen. เบิ่งดู เต็มอยู่ เดี๋ยวเลือกเอา เน่าก็มีนั่น ลงไปพุ้นน่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ย กลุ่มนี้สิคะทุกคน ใหญ่ๆ เก็บเลยเฮา รวบหัวรวบหางจ้ะพี่น้องเอ๋ย นะ ได้หมด รวบหัวรวบหางกินกลางตลอดตัว เอาให้เบิด เฮ้ อันนี้ Amen. Vad ni är här.
Ja, jag håller med en sån här kan någonstans.
ดอกใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ดู ดอกบักเอฟบักอับ โอ้โห ได้ดอก ได้แต่แค่เนี้ยพอเลย ลูกก็ยืนรออยู่ ดูดิทุกคน ดูอันนี้งามแฮง ขาเห็ด น้องเอ้ย ต้องดูตรงท้องเขาด้วยไง เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เราเอาทิ้ง อย่างเงี้ย เราเอาทิ้ง งามหลายพี่น้อง เนี่ย มาเกือบไม่ทัน เน่าไปเยอะแล้วนะ โอ้ งามกะด้อกะเดี้ย งามคัก ดอกนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ยเน่าแล้วนะ เบิ่งนะ งามกะด้อ มื้อนี้มีแต่เห็ดงามๆ เน่า อันนี้แบกหญ้าออกไหมพี่น้องเอ้ย งามแฮง สวบเอา สวบเอา ไปนั่งกับฮีทร้อน ตัดขาชิวๆ เน่า ทำไมต้องคว่ำดูอย่างเงี้ย เพราะจะดูไอ้หลังดอกเขานะคะ ส่วนเห็ดเราจะไปคัดอีกรอบหนึ่งเนาะ ก่อนส่งลูกค้าเพื่อความมั่นใจ เราส่งร้านอาหารนะคะทุกคน คุณดู คนบอกว่าทำไมไม่ตั้งกล้องแล้วก็ตัดไปเลย แม่แป้งบอกหลายรอบแล้วนะ แม่ไม่ทำค่ะ เพราะว่าแม่ต้องไปนั่งตัด ไปนั่งคัดอีกรอบ ก็เลยทำอย่างนี้เอา ใหญ่เต็มที่แล้ว แต่ยังไม่แก่ กำลังพอดีเลย 2 อาทิตย์แล้วเริ่มแก่แล้วล่ะ งามหลายแล้วนะ มางวดนั่นแห้งพี่น้อง ตอนนี้ชุ่มฉ่ำ อันเล็กๆ ที่แม่แป้งทิ้งไว้ ดู ใหญ่หมดแล้ว เกือบหมดแล้ว นี่เน่าค่ะ สองดอกต้นนี้ ดูรอยสัตว์เขากินนะคะ เขาจะกินเอาแต่ดอกเขา เป็นอย่างนี้ทิ้งไปเลยนะคะ งามอยู่ สวยงาม ทุกคนค่ะ เต็มหนึ่งตะกร้าแล้ว เดี๋ยวแม่แป้งจะเทใส่ตะกร้าดำนะ ถุงดำดีกว่า เพราะว่าตะกร้าแม่จะเอาเข้าไปข้างใน ใส่ถุงดำก่อน
Snabbt att fylla en låda här.
อ๋อ เด็ดกันนะ ไปข้างล่างไป